สวัสดีครับนะครับผมก็จะเจอกันนะครับผมอีกนะครับเช่นเคยวันนี้นะครับกับการ รีวิวสินค้านะครับผมมือสอง นะครับจากทางร้านคมออดิโอนะครับผมผ่านทางช่อง YouTube นะครับลูกอีสาน พันธุ์ข้าวเหนียวจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ วันนี้นะครับผมก็ นำเสนอนะครับเป็นเรื่องราวของมิกเซอร์ นะครับซึ่งเป็นรุ่นที่ หามือสองยากอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น mix จากค่าย Alto นะครับเป็นรุ่น เอ เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งสี่ศูนย์ นะครับรุ่นนี้จะเป็น mix ที่มีเอฟเฟกต์แท้ในตัว นะครับเป็นเอฟเฟกต์จากค่าย Alesis นะครับตัวนี้นะครับเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับย้ำว่าเป็นเอฟเฟกต์แท้นะครับซึ่งรุ่นนี้ก็นะครับถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับผมที่เป็น mix ยอดนิยมนะครับเป็น mix ไซส์เล็กยอดนิยมเสียงดีอีกหนึ่งตัวนะครับโดยเฉพาะเอกลักษณ์เอกลักษณ์เด่นนะครับลักษณะเด่นเลยนะครับนั่นก็คือเอฟเฟกต์ที่มากับตัวเครื่องนะครับเอฟเฟกต์มันหวานนะครับร้องเพลงเพราะๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้มาพร้อมกับกล่องนะครับผมกล่องครบเลยนะครับกล่อง mix ก็ยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้มีปีกยึดนะครับนี่ มีปีกยึด rack มาให้ด้วย นะครับสภาพสวยๆไร้ริ้วรอยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปีก mix นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัว mix นะครับนี่ครับ นี่ครับตัว mix ชมใกล้ๆนะครับ ตัว mix ก็สวยมากนะครับนี่สวยมากเลยนะครับ ข้างหลังนะครับ ตัวยางรองนะครับก็ยังอยู่ครบนะครับสภาพ mix ก็ถือว่าเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเหมือนซื้อ mix ได้มือแรกเลยนะครับตัวนี้ นะครับมีทั้งหมดนะครับผมสี่ช่องไมค์ด้วยกันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับมีสี่ช่องไมค์นะครับแล้วก็มีช่องเปิดเพลงให้ด้วยนะครับทั้งหมดสองช่อง นะครับนี่นะครับ อ่านะครับผมใครได้ไปคุ้มแน่นอนครับสำหรับตัวนี้นะครับ ใครที่เคยใช้ mix เล็กนะครับหรือว่าใครที่เคยใช้ตระกูล Alto นะครับผมทั้งหลาย นะครับจะรู้ถึงคุณภาพนะครับแล้วก็ ในส่วนของน้ำเสียงกันดีนะครับว่าน้ำเสียงรุ่นนี้นะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ volume ทุกตัวนะครับยังปกตินะครับ อ่ายังคงปกติดีนะครับ สวยๆนะครับครบหมดนะครับผมองค์ประกอบนะครับต่างๆนะครับราคาตัวนี้ครับผมอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมนะครับขายที่ราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับได้ mix สภาพเกือบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปใช้งานนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อมือแรก นะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมใครที่มองมองอยู่นะครับใครที่กำลังหามิกเซอร์ไว้ใช้งาน นะครับออกงานคาราโอเกะเล็กๆนะครับงานอิเล็กโทรนได้เลยนะครับแจ็คเข้าตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับผมนะครับจะเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของแจ็ค phone ก็ได้ นะครับนี่เลยนะครับผมเอฟเฟกก็มีให้เลือกนะครับผมหลายฟังก์ชันด้วยกัน นะครับเอฟเฟกมีให้เลือกหลายฟังก์ชันด้วยกันนะครับใครที่ ชื่นชอบนะครับในเสียงไหนนะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับเลือกใช้ได้เลยตามโหมดนี้เด้อนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมให้พาชมใกล้ๆแล้วกันเนาะนะครับ นี่นะครับ เอฟเฟกต์มีให้เลือกนะครับหลายตัวด้วยกันนะครับผมชอบตัวไหนก็ใช้ตัวนั้นได้เลยนะครับ อ่านะครับสภาพสวยมากครับตัวนี้นะครับ โอเคนะครับราคา สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมใครที่นะครับกำลังมองหาอ่ามิกเซอร์นะครับไว้ใช้การใช้งานนะครับรับประกันว่าตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับทางด้านของสภาพความใหม่นะครับความสวยงามนะครับแล้วก็สภาพ อ่าต่างๆโดยรอบนะครับอ่า ไร้รอยขีดข่วนเลยทีเดียว นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสวยงามมาก นะครับผมฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะครับผมมิกเซอร์สวยๆนะครับ สามพันเจ็ดร้อย บาท นะครับใครสนใจก็นะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับผม add ไลน์ขอในส่วนของรูปภาพเพิ่มเติมได้ นะครับ add ไลน์เข้ามาได้เลยเด้อนะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หก นะครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับตัวนี้มีออกมาให้ด้วยนะครับผมนี่ครับมีออกมาให้ด้วย อ่ามีหนึ่งออกมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันเนาะนะครับผมใครที่นะครับสนใจก็สอบถามได้เลยมีสินค้าแลกเปลี่ยนตีเทิร์นนะครับเกี่ยวกับอ่าอุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆก็สามารถนำเสนอกันเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมจากลากันไปนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะเจอกันใหม่นะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่ได้พลาดรับชมนะครับผมสินค้าใหม่ๆคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับฝากกดไลค์ทางเพจด้วยนะครับกดติดตามทางเพจคมซาวซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งด้วยเด้อนะครับผมฝากด้วยละกันเนาะนะครับผมคลิปนี้จากลากันไปครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ